กูน่าจะเก่งเกินไป
โดดโดด
ของแท้เลยตรงไหนเดี๋ยวดูก่อน
ขอโดดตรง เยอะ
มา ตานี้แหละมึง ตานี้แหละกูจะพามึงเอาทีหนึ่งให้ได้ ได้ยินกูใช่ไหม มีคนไหม
เออ
ไม่
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม มีก็แปลกแล้วอีสัตว์ <laughs> กูโดดสุดแมปเลย
เมืองที่อะไรของมึงเนี่ย
ทางแยกทางแยกมีของเยอะ
ก็ฟาร์มตรงนี้แหละเพื่อน
เออ ก็เดี๋ยวเราค่อยวิ่งขึ้นไปไง
ขับรถขึ้นกว่าถ้ากูจะวิ่งนะ
มาดิ มีรถไหม มีรถไหม
มีรถจอดอยู่เนี่ยตู้ก็อยู่ข้างกูเนี่ย โอ้โหก็ได้ปืนอะไรไม่ได้ได้ปืนสไน
นี่ไง มาเอาปืนกับกู กูได้ปืน มอไซค์เลย แว้นเลยเพื่อน
รถใหญ่มอไซค์ทำไม
เอารถ เอามอไซค์ไปสิ มอไซค์คล่องตัวกว่า ไปเลยจ้า รถซื้อแกงมันจะแรงได้ไง
ไปตรงไหน
กู mark ไว้อยู่ เอาข้างหน้าก่อนก็ได้ ฟาร์มข้างหน้าก่อน เออ จอดรถไว้ จอดรถไว้ เออ อย่างนั้นแหละไป ไม่ต้องเดินตามกู <laughs> ไม่ต้องเดินตามกู <laughs> ไป มีคน ตายไหม ตายไหม สวยดิ เมเมเพื่อนมันอยู่ข้างหน้า เพื่อนอยู่ข้างหน้า
อีเจ๊
<laughs> ลงสีไหม ไปลงสีปะ เปลี่ยนบรรยากาศดิ ถึงป่าวะ
อีเหี้ยคนเยอะ
จะลงสีหรือจะลงน้ำก่อนเนี่ย
ลงน้ำทำไมมึงออกข้างดิ
นี่ไง มีบ้าน มีบ้าน มีบ้านอยู่ตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย ซ้ายมือมันลงก่อนเราวะ ไปไปเข้าบ้าน เข้าบ้าน มีรถสักคันไหม
รถที่อะไรมันต้องเอาปืนก่อนตอนเนี้ย
เก็บกูได้ปืนละ
แล้วกูไม่เข้าใจตอนที่ยิงอ่ะทำไม
มามา
ทำไมเออปืนต้องหมดวะ
มาเร็ว มามึงมา มาเร็ว
แล้วทำไมกูต้องเป็นคนขับเนี่ย
<laughs> ก็กูขับไม่เป็น ไปลงสีลงสี <laughs> มึงทำเหี้ยอะไรกูบอกให้ไฟลงสี
มันไม่ไปให้กู
โอ้หมดกัน สภาพ เออเฮ้ยมีคนซ้ายมือ ชนมันชนมัน
ซ้ายมือ
นั่นน่ะนั่นน่ะมันเก็บเหรียญอยู่เดี๋ยวไปชนมันเลย
แล้วมันขับขึ้นเขาได้ด้วยว่ะ
เออว่าโคตรแรงเลย
มึงไม่ลงเลยไอ้สัส
กูกะจะให้มึงวิ่งไปชนไอ้นั่นแล้ว
กูโดดเลยแล้วเมื่อกี้กูปล่อยรถ
เก็บของเก็บของเพื่อน
โอ้ยมันไม่มีปืนให้กูเลยวะ
มึงได้
เฮ้ยกินมีคน
ที่ไหน
เสียงมันยิงอยู่ข้างล่างกันน่ะ
โอ้ <laughs> ยอยู่กับกู เมเมเมช่วยกูดิ สวยสวยมึงจุบกูก่อนจุบกูก่อนมึงจุบกูก่อนลูกมึงจุบกูมึงจุบกูจุบกู แล้วไอ้สองตัวนั้นมา
แล้วมาแล้ว ยิงยิงยิง ยิงยิงยิง
โอ้ย
ยิงทำอะไรได้มั่งเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs> ตายหายสัตว์